เออมาดิครับผม มาแล้วครับตัวแรกครับขอผิวสีครับ มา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 เฮ้ยผิวสี โอเคครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสูตรมาเล่าครับ สูตรสูตรเปิด Iconic Moment นะครับ สูตรไม่รู้สูตรจริงหรือเปล่าครับมีอยู่ สี่พันหกร้อย ทองครับ ก็ นี่ครับ มาหมายแรกมา เหมือนเดิมครับ กดที่ตัวที่เราอยากได้ ดูเลื่อนดู status หรือว่าสถานะมันก็กดไปครับของแรกไม่ได้ครับ โอ้โหใครวะเนี่ยแม่งบอลทองเลย ครับ ครั้งที่สองครับ แคมเบล ผมอยากได้คือแคมเบลตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะผมขาดแค่กองหลัง iconic มา กดดูไปครับ สามวิไป ไม่ออกครับผม เอ๊ะ จะออกยากกันไปแล้ว นี่ผมผมอัดคลิปตอนตอนวันที่มันมาเลยนะครับวันพฤหัส ใจร้อนมาครับเป็นได้แคมเบลตอนนี้ มาครับ ไป สูตรเสิร์ชไม่มีครับกดอย่างเดียวครับช่วงนี้ โอ้โหลุยซาเบโต้ ได้บอลดำอ่ะ ไม่แตกอ่ะ สำหรับสูตรที่ผมแนะนำก็คือ ให้เปิดสามครั้งก่อนนะครับให้แล้วก็ไปเล่นออนไลน์ แล้วก็กลับมาเปิดใหม่นะครับ โอกาสได้นี่ค่อนข้างเยอะหรือไม่ก็รีเกมใหม่เอออันนี้อันนี้ อันนี้ค่อนข้างได้นะรีเกมใหม่แต่ผมไม่อยากรีไง มันจะเปิดทีเดียวหมดไง สำหรับใครที่งบน้อยนะครับก็ลองไปทำดูนะครับรีเกมใหม่หรือว่าไปเล่นไปเล่นแมตช์ออนไลน์แล้วมาเปิดสามครั้ง ผมว่าโอกาสได้นี่สูง มาครับ ไป อือหือไม่แตก เฮ้ย หลายทองแล้วนะเนี่ยหลายร้อยทองแล้วเนี่ย มาเหอะแคมเบลมาเหอะ อย่าดิ้นเลยนะ ตัวเดียวเท่านั้นเลยครับแคมเบล ช่วงนี้ก็มันมีโปรทองเติมคูณสองนะครับ ก็ไปสามารถใช้ใส่กันได้โอ้โหมาอีกแล้ว
A few moments later.
มากูไม่ไหวแล้วไอสัตว์ เหลือพันหกร้อยทองครับ เออมาดิครับผม มาแล้วครับตัวแรกครับขอผิวสีครับ มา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 เฮ้ยผิวสีแคมเบลครับผม มาแล้วครับอุ้ยแม่งกว่าจะมาไอสัตว์ อุ้ยไอสัตว์กูรอเป็นชั่วโมง ถือว่าคุ้มนะครับเนี่ยหมดไป หลายหลายพันทองอยู่นะครับเนี่ยโอ้โห ล็อกไปเลยครับจังหวะนี้ มาแล้วครับนึกว่าจะไม่มาซะแล้วกูของขึ้นเลยนะครับกำลังของขึ้นเลยเนี่ย อืมแม่ง มาจนได้ครับผม ครับ สูตรเสิร์ชไม่มีครับกดเป็นงั้นแหละครับกดติดตามเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่มาเดี๋ยวผมเอามาลงครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
So now I gotta say goodbye.